สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีชาวบอนไซทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาล่าต้นหนามพรมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ที่จะสามารถขายได้เป็นไม้โครงสร้างบอนไซนะครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นหนามพรมบ้านเรานะครับ เนี่ย แต่ส่วนมากคนจะถางทิ้งนะครับ ไม้ชนิดนี้ก็สามารถสร้างเป็นบอนไซได้นะครับ และสร้างสวยมากนะครับ เป็นไม้ที่มีดอกนะครับ มีลูกเนี่ยครับ ลูกอ่อนเขาสีเขียวนะครับ พอสุกจะออกม่วงๆดำๆนะครับ ดอกเขาจะเนี่ยครับ หอมนะครับ หอมมากนะครับ หอมอ่อนๆ หอมแบบชื่นใจนะครับ เย็นๆชื่นใจ เนี่ยครับ แต่การขุดจะยากสักหน่อยนะครับ ดูดิครับ นู่นตอเขาอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับ ยังไงสายสร้างก็เห็นใจสายขุดบ้างนะครับ เพราะว่าหนามเขาปักเจ็บมากนะครับ ปักบางทีก็ต้องหยุดเป็นอาทิตย์นะครับ กอใหญ่นะครับ มีแต่ต้นสวยๆครับข้างใน แต่ต้องใช้เวลาถางประมาณสองวันนะมั้งครับเนี่ย กว่าจะเข้าไปถึงตัวเขานะครับ ถ้าคนไม่บ้าจริงขุดไม่ได้นะครับ หนามพรม เจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โห หนามปากทีก็ต้องหยุดเป็น บางทีก็เจ็บเป็นเดือนนะครับ ปากหัวเข่าเนี่ย เวลาเขาตีกระทบโดนหัวเข่า ครับ เดี๋ยวจะพามาดูลักษณะใบนะครับ เนี่ยครับ ใบเขาจะมันนะครับ หน้าใบเขาจะมันนะครับ เนี่ยหลังใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกหอม หนามนี่ครับ โอ้โห ดูหนามนี่ครับ เนี่ยครับ เวลาเขาปักเนี่ย เวลาเขาหักเนี่ย ปลายปลายหนามก็จะหักฝังอยู่ข้างในในในเนื้อนะครับ แล้วจะทำให้อักเสบเกิดเป็นหนองนะครับ เจ็บมากนะครับ หนามชนิดนี้เป็นหนามที่ใหญ่และคมนะครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับ สมกับชื่อนะครับ ที่เป็นชื่อว่าหนามพรหมหรือว่าศรพระพรหมนะครับ ตัวเนี้ย โบราณ โบราณจะเชื่อว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือว่าเอาหนามไปกันพวก ผีกระสือผีปอบเงี้ยครับ ไม้ชนิดนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ คนยังกลัวเลยนะครับ ใครเห็นก็ต้องหลีกนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ